สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า เมื่อวานสัญญากับเพื่อนๆไว้นะครับผมว่าจะพูดถึงเรื่องการปลูกมะละกอวันนี้ผมจะพูดถึงมะละกอทั้งระบบเลยนะครับผมมะละกอเนี่ยมันมีอยู่2ชนิดนะครับผมคือมะละกอทานผลสดทานผลสดก็คือเราทานเป็นผักนะครับผมเอาไปทำส้มตำนะครับแล้วมะละกอทานผลสุกเราทานเป็นผลไม้นะครับผมมะละกอทานผลสุกอย่างแรกเลยผมจะพูดถึง มะละกอดิบก่อนนะครับผมที่เราเอาไปตำส้มตำนะครับผม สายพันธุ์ของมะละกอทานผลดิบเนี่ยมีประมาณที่นี้ที่ปลูกกันในประเทศไทยเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ4สายพันธุ์นะครับผม พันธุ์แรกก็คือพันธุ์แขกนวลพันธุ์ที่2ก็คือแขกดำพันธุ์ที่3เนี่ยก็คือแก้วกลางดงพันธุ์ที่4ก็คือข้างที่นิยมปลูกกันอยู่นะครับผม ทีนี้ความนิยมของตลาดเนี่ย จะอยู่ที่พันธุ์แขกนวล 95% ในประเทศไทยนะครับผมพันธุ์แขกนวลจะเป็นที่นิยมของตลาดและปลูกกันมากที่สุดนะครับผมความโดดเด่นคุณสมบัติของพันธุ์แขกนวลก็คือรสชาติมันกรอบเราเอาไปตำส้มเนี่ยรสชาติมันจะกรอบนะครับผมและมันมีลูกขนาดพอดีมือนะครับผมขนาดพอดีมือก็คือเวลาเราสับตำส้มเนี่ยมันจะพอดีมือนะครับผมแล้วก็ลูกมันไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปลูกที่ ขนาดที่ราคาดีขนาดที่ตลาดต้องการเนี่ยจะมีน้ำหนักตั้งแต่8ขีดจนถึง1กิโล2ขีด เล็กกว่านั้นก็คือยังตัดไม่ได้แต่ถ้าใหญ่เกินไปเกิน1โล2ขีดเนี่ยจะถือว่าตกไซส์ราคามันก็จะ ต่ำลงมานิดหน่อยนะครับผมต่ำลงมานิดหน่อยเพราะนั้นเวลาเขา เก็บเนี่ยเขาเก็บผลมะละกอผลดิบเอาไปตำส้มเนี่ยเขาก็จะมีขนาดมีไซส์ของเขานะครับผมเวลาผมไปขายตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยผมเคยปลูกมะละกอไปขายสี่มุมเมืองเนี่ยมันก็จะมีไซส์เขาเรียกว่าใส่ถุงละ10โลนะครับผมเรียกว่าไซส์2แถวนะครับผม3แถวนะครับผม3แถวก็หมายถึงว่าถุงหนึ่ง10โลยัดไปได้3แถวนะครับผมมะละกอ3ลูกยัดได้3แถวแต่ไอ้2แถวเนี่ยก็จะ ได้ประมาณ10ลูกไอ้3แถวเนี่ยได้ประมาณ12-15ลูกนะครับผมคือไอ้3แถวเนี่ยน้ำหนักประมาณสัก7-8ขีดนะครับผมส่วนไอ้น้ำหนัก2แถวเนี่ยไอ้ถุงแบบ2แถวเนี่ยน้ำหนักก็จะประมาณลูกหนึ่งก็ประมาณ8-12ลูกประมาณนี้นะครับผม8-10ลูกนะครับผม8-10ลูกคือลูกละประมาณ1กิโลหรือ9ขีดอะไรประมาณนี้ส่วนไอ้ไซส์ที่ใหญ่กว่านั้นนะครับผมไซส์ที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ย คือเกินโลครึ่งนะครับผมประมาณ4ลูก5ลูกต่อกิโลต่อถุงคือ4ลูก5ลูกต่อ10โลเนี่ย ราคามันก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับผมอย่างเช่นราคา2แถว3แถวเนี่ยอยู่ประมาณ8บาทถึง12บาท ราคาโลละ8บาทถึง12บาทนะครับผมแล้วก็ไอ้ที่มันตกไซส์ใหญ่เกินเนี่ย มันก็จะอยู่ราคาประมาณสัก5บาท6บาทหรือ7บาทประมาณนี้นะครับผมนี่คือเขากำหนดไซส์ในการทำตลาดนะครับผมทีนี้การปลูกเนี่ย มะละกอเนี่ยมันมีระยะในการเก็บผลผลิตเนี่ยประมาณ 6-8 เดือน คือปลูกได้ 6 เดือน 8 เดือนเนี่ยมะละกอก็เก็บผลเอาไปขายได้แล้ว ผลผลิตต่อไร่นะครับผมไร่หนึ่งเนี่ยอย่างต่ำก็ต้องได้ประมาณ 10 ตัน ไร่หนึ่งเนี่ยระยะการปลูกเนี่ยประมาณ 2 เมตรครึ่งนะครับผมไร่หนึ่งจะปลูกได้ 250 ต้นนะครับ250 ต้นก็ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่นะครับผม 10 ตันเป็นอย่างต่ำส่วนใหญ่จะมากกว่านั้นนะครับผมมากกว่านั้นอาจบางทีอาจจะถึง 20 ตัน 30 ตันนะครับผมถ้าทุกต้นมันดกทุกต้นนะครับผมแต่ว่าการปลูกพืชเนี่ย100 ต้นเนี่ยมันก็จะมีต้นที่งามต้นไม่งามนะครับผมถ้ามันงามสัก 80% เนี่ย20 ตันมีได้นะครับผมเฉลี่ยราคาขายกิโลละ 8 บาทหรือ 10 บาทเนี่ยเอาตัวเลขกลมๆถ้า 10 บาทเนี่ยเราได้ 20 ตันเนี่ยก็ได้ไร่ละ 200,000 บาทไม่ใช่น้อยนะครับผมไม่ใช่น้อย 200,000 บาทต่อไร่เลยนะครับผมนี่คือลักษณะการปลูกมะละกอทีนี้ จำนวนเท่าไหร่มันถึงจะเหมาะกับการปลูกนะครับผม ถ้าเราปลูกขายในชุมชนขายในหมู่บ้านธรรมดาส่งแม่ค้าส้มตำเอาไปขายตลาดนัดทีละ5 โล 10 โลเนี่ยอย่าปลูกเกิน1ไร่นะครับผมขายแค่ในระดับอำเภอจังหวัดเนี่ยอย่าปลูกเกิน1ไร่นะครับผมถ้าจะปลูกนะครับผม เยอะๆเอาไปขายส่งตลาดค้าส่งตลาดใหญ่เนี่ยต้อง10 ไร่ขึ้นไปนะครับผมทำไมถึงต้อง10 ไร่นะครับผมคือ ถ้าเราปลูกประมาณ5 ไร่เนี่ย ครึ่งๆกลางๆ3 ไร่5 ไร่8 ไร่เนี่ยครึ่งๆกลางๆนะครับผมเพราะเวลาเก็บผลผลิตต่อละรอบแต่ละรอบเนี่ยมันจะได้ไม่เต็มรถ รถหมายถึงรถปิกอัพมีคอกสูงๆนะครับผม รถหนึ่งเนี่ยจะบรรทุกได้ประมาณ3 ตัน 5นะครับผม ถ้าเราปลูก5 ไร่ บางทีมันได้ครึ่งรถค่อนรถเองเวลาไปตลาดใหญ่ๆเดินทางไปไกลๆเนี่ยไม่คุ้มนะครับผมมันไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่เอาไปเพราะนั้นอย่างต่ำเนี่ยต้องปลูก10 ไร่นะครับผมต้องอย่างต่ำเนี่ยปลูก10 ไร่มะละกอไอ้พันธุ์สุกนี่ก็เหมือนกันระยะ การปลูกเนี่ยอย่างต่ำต้องมี10 ไร่แต่ถ้าจะขายในชุมชนบ้านเราหรือจะถ้าปลูกไว้กินเนี่ย5 ต้น 10 ต้นพอแต่ถ้าปลูกเพื่อขายในชุมชนเราเนี่ยอย่าให้เกินไร่เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นผลผลิตมันจะออกเยอะแล้วมันขายไม่หมดแล้วเราก็ไม่สามารถไปขายในตลาดไกลๆได้เพราะว่ามันไม่เต็มรถไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่วิ่งไปไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าเข้าตลาดค่าเสียเวลามันจะไม่พอกันนี่คือ จำนวนในการปลูกเราต้องดูด้วยว่าตลาดเราเป็นแบบไหนเราต้องการขายส่ง วิ่งไปตลาดขายเยอะๆเลยเนี่ยต้องปลูก10 ไร่ขึ้นไป นะครับผมต่ำกว่า10 ไร่ลงมาใน5 ไร่8 ไร่จนถึง3 ไร่เนี่ย ไม่พอรถนะครับผมแต่ถ้าจะขายในระดับจังหวัดในระดับตำบลอำเภอเนี่ยไร่หนึ่งไม่ต้องเกินเท่านั้นขายได้แค่ในชุมชนคือจำนวนนี้พอดีถ้าจะปลูกไว้กินก็5 ต้น 10 ต้น มะละกอเนี่ยเวลาการปลูกเนี่ยมันจะค่อนข้างจะมีเทคนิคพอสมควร เวลาเราปลูกนะครับผมต้นพันธุ์เมล็ดพันธุ์เนี่ย กิโลละเป็นหมื่นนะครับผมเมล็ดพันธุ์เวลาซื้อมาเนี่ยกิโลละเป็นหมื่นนะครับผมกิโลเป็นหมื่นเอาง่ายๆเฉลี่ยก็คือเมล็ดพันธุ์มะละกอเนี่ยเฉลี่ยแล้วเมล็ดละ1 บาทไอ้พันธุ์แขกนวลเนี่ยนะครับผม ตีเฉลี่ยไปเลยเมล็ดละ1 บาทนะครับผม250 ต้นเนี่ยก็ต้องใช้250 ต้นเนี่ยก็ต้องอย่างต่ำเนี่ย มะละกอ1หลุมเนี่ยนะครับผมต้นพันธุ์ที่เรามาเพาะมาปลูกเนี่ย เวลาเราปลูก1หลุมเนี่ยอย่างต่ำมันต้องใช้ 3-5 เมล็ด ทำไมถึงใช้ 3-5 เมล็ดนะครับผมเพราะว่ามะละกอเนี่ยมันมีอยู่3เพศ นะครับผมใครที่เคยเรียนรู้เรื่องมะละกอมะละกอมันยังมีอยู่3เพศเราจะเห็นว่า มะละกอบางต้นมันลูกกลม บางต้นมันลูกยาว บางต้นมันไม่ติดลูกก็มีนะครับผมนั่นคือ เพศของมะละกอคือมันอาศัยดวงนะครับผมมันอาศัยดวงว่ามะละกอที่เราเพาะที่เราปลูกมาเนี่ย มันจะเป็นเพศอะไร อย่างแรกเลยถ้าเป็นตัวผู้นะครับผมเพศผู้เนี่ย มะละกอไม่ติดลูก ดอกมันจะเป็นลักษณะเป็นเส้นยาวๆเป็นสายๆเป็นยาวๆนั่นคือมะละกอตัวผู้ถ้าเพื่อนเพื่อนเห็นมีอยู่แถวๆบ้านเราเนี่ยฟันทิ้งได้เลยไม่ติดลูกนะครับผมเพศที่สองคือเพศเมีย เพศเมียเนี่ยมะละกอจะออกมาเป็นลูกกลมซึ่งตลาดไม่ต้องการ ตลาดต้องการลูกยาวๆนะครับผม <laughs> ลูกยาวๆกลมๆเนี่ยราคาขายได้ไหมขายได้แต่ราคาถูกถูกกว่าขนาดไหนถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับผมถูกกว่าครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถามว่ามันขายได้ไหมขายได้นะครับผมเป็นเกรดรองลงไปเหมือนมะละกอที่ลูกใหญ่ๆที่ผมบอกทีแรกขนาดไซส์ที่เกินโลครึ่งนั่นแหละมะละกอกลมกับมะละกอไซส์เกินขนาดตั้งแต่โลครึ่งขึ้นไปนะราคาอยู่ในระดับเดียวกันนะครับผม ไอ้มะละกอลูกยาวๆไซส์ที่มันได้เนี่ยที่ตลาดต้องการเนี่ยราคา10 บาทถ้ามะละกอกลมเนี่ยที่เป็นเพศเมียเนี่ย มันจะอยู่กิโลละ5 บาทนะครับผม ไอ้อย่างนี้เราก็สามารถเก็บเอาไว้ได้ถ้าเราต้องการนะครับผมเก็บเอาไว้ได้ถ้าเราไม่เรื่องมากว่ามันจะไปแย่งต้นที่มันเป็นเพศ เพศที่3อย่างพูดให้เสร็จก่อน เพศที่3ก็คือเพศกระเทยนะครับผมคือเพศที่สมบูรณ์คือเพศกระเทยเนี่ยจะได้มะละกอลูกยาวผลมันจะดกนะครับผมผลมันจะดกเพราะฉะนั้นเราเพาะเมล็ดเนี่ยต้องเพาะอย่างต่ำ3 ถึง 5 เมล็ด เพื่อเอาไว้เลือกเพศนะครับผมเวลาเพาะมาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ตอนที่มันเป็นต้นพันธุ์เล็กๆเราไม่สามารถกำหนดได้เลยว่ามันเป็นพันธุ์อะไรเพราะนั้นมันต้องเสี่ยงปลูกลงไป3 ต้นถึง 5 ต้นในหลุมเดียวกันนะครับผมพอมันโตมาได้พอสมควรเนี่ยนะครับผมช่วงที่มันใกล้ๆออกดอกเนี่ยเขาจะรู้เพศมัน พอเรารู้เพศเนี่ยส่วนวิธีการดูว่ามันเป็นเพศไหนเพศผู้เพศเมียเพศกระเทยเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมอีกที พอเรารู้เพศมันเนี่ยไอ้ต้นที่เหลือนะครับผมที่เป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเขาจะฟันทิ้งเลย เอาไว้แต่ กระเทยเพศที่เป็นกระเทยซึ่งคนปลูกเนี่ยเขาจะดูออกนะครับผมส่วนวิธีการดูอย่างที่บอกนะครับผมเพื่อนๆเอาไปศึกษาอีกทีหนึ่งว่าดูแบบไหนถึงมันจะเป็นเพศกระเทยนะครับผม เพราะฉะนั้นการลงทุนปลูกเนี่ยหลุมหนึ่ง5 เมล็ด เพราะนั้นเมล็ดพันธุ์เนี่ยต่อไร่เนี่ย250 ต้นคูณด้วย 5,250 ตีไปสัก 1,300 เมล็ดต่อไร่เพราะนั้น เมล็ดพันธุ์เนี่ยประมาณไร่ละ 1,300 บาทนะครับผมต่อไร่ ที่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วมาปลูกนะครับผมพออายุได้ 6-8 เดือนนะก็อย่างที่บอกมันออกผลผลิตมานะครับผม ทีนี้ตลาดนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราต้องขายในชุมชนเราไม่มีเวลาที่จะไปขายตลาดใหญ่เราไม่มีความสะดวกในการขายตลาดใหญ่นะก็ให้ปลูกแค่ไร่เดียวนะครับผมราคาผลผลิตนะครับผมเฉลี่ยเลยโลละ10 บาทนะครับผมขายแถว ตลาดใกล้บ้านราคามันดีด้วยนะครับผมราคาดีมันดีด้วยถ้าไปตลาดใหญ่เนี่ยมันราคาค้าส่ง ซึ่งราคามันเนี่ยแต่ละฤดูก็ไม่เหมือนกันนะครับผมราคาที่ช่วงที่ มะละกอแพงที่สุดเนี่ยจะอยู่ช่วงเดือนพฤษภาจนถึงเดือนสิงหาคมนะครับผมเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาปลูกมะละกอเนี่ยจะปลูกช่วงต้นฝน ต้นฝนก็คือช่วงมิถุนากรกฎา แล้วมันจะไปออกผลผลิตพอดีช่วง กุมภามีนาจนถึงเดือนเมษา มันจะเก็บได้ประมาณมะละกอเนี่ยมันจะเก็บผลผลิตได้ต่อเนื่องยาวถึง5 เดือนพอเข้าเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยมะละกอมันเริ่มขาดคอมันเริ่มหมด ผลผลิตไม่ออกแล้วนะครับผม มันก็เลยได้ราคาที่แพง แต่การได้ราคาแพงถ้างั้นเราก็ต้องปลูกช่วงไหนปลูกช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา เพื่อให้มันไปออกผลผลิตช่วงพฤษภามิถุนาจนถึงเดือนสิงหาที่ราคามันแพง ทีนี้ ไอการที่จะให้มันออกช่วง ไอที่มันแพงเดือนพฤษภามิถุนาหรือเดือนกรกฎาเนี่ยไอช่วงที่มันแพงๆเนี่ยมันจะผ่านฤดูแล้ง ซึ่งฤดูแล้งเนี่ย มันจะไม่ค่อยติดลูกเพราะว่าอากาศมันร้อนมันแห้งแล้งนะครับผม มันจะไม่ติดลูกเกสรที่มันบานออกมาเนี่ยมันไม่ทันได้ผสมมันก็แห้งก่อนแล้วมันก็ร่วงเพราะนั้นมันจะไม่ดกมันไม่ติดลูกนะครับผมแต่มันก็มีวิธีการที่จะทำให้มันติดลูกดกได้ นั่นก็คือเราต้องปล่อยน้ำซึ่งเป็นสปริงเกอร์ให้มันเป็นละอองละอองในตอนที่มันแดดจัดๆตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสามเนี่ยนะครับผมคือตอนกลางวันตอนเที่ยงต้องให้น้ำมันเที่ยวหนึ่งโดยการให้เพิ่มความชื้นเข้าไปในสวนปล่อยให้เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์พอมันมีความชื้นเนี่ย เกสรมันก็ไม่ร่วงง่ายมันก็จะติดเพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มการให้น้ำในช่วงเดือน กุมภามีนาเมษาเนี่ยที่ฝนมันตกไม่ตกแล้วมันแล้งเนี่ยช่วยให้มะละกอติดถ้าไม่ช่วยนะครับผมถ้าไม่ช่วยมัน โอกาสที่จะดกยากมากเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่ามันเป็นมะละกอนอกฤดูนะครับผมเพราะฉะนั้นการทำให้มันได้ราคาแพงเนี่ยถ้าจะทำมันก็ต้องลงทุนเรื่องระบบน้ำเพิ่มคือให้น้ำเพิ่มนะครับผมไอ้ระบบน้ำเรามีอยู่แล้วนะครับผมบางแปลงเขาใช้วิธีน้ำหยดนะครับผมใช้วิธีน้ำหยดนะครับผม เพราะฉะนั้นมะละกอทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นผลดิบหรือผลสุกเนี่ย อายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับผมแต่มันจะต่างกันตรงไหนครับผมไอ้มะละกอทั้งสองอย่าง ต่างกันตรงที่ตลาดนะครับผมตลาด ถ้าเราขายตามหมู่บ้านเนี่ยตลาดคล้ายๆกันขายในจังหวัดขายในอำเภอตลาดคล้ายๆกันไอ้มะละกอดิบก็ไปติดต่อไอ้พวกแผงส้มตำแผงแม่ค้าขายผักสด แค่นั้นเองเราก็ไปขายได้หรือเอาไปขายเองถ้าเรามีไม่เยอะนะครับผมไอ้มะละกอผลดิบมะละกอผลสุก ถ้าเราปลูกประมาณไร่หนึ่งสองไร่เนี่ยเราก็ไปติดต่อแผงผลไม้ตามอำเภอตามจังหวัดหรือตามตำบลที่มันเขาขายผลไม้เราเอาไปขายหรือเราเอาไปขายเองตามตลาดนัดนะครับผมนี่คือการตลาดสำหรับคนที่ปลูกน้อยๆไร่สองไร่แต่ถ้า ปลูกตั้งแต่10ไร่ขึ้นไปนะครับผม เพื่อให้ได้มันเต็มรถคันหนึ่งเนี่ยนะครับผมเพราะฉะนั้น ระดับการปลูกมันจะมีอยู่2อย่างเองคือปลูกขายในตำบลไร่สองไร่ก็ปลูกเยอะก็ตั้งแต่10ไร่ขึ้นไปนะครับผม การตลาดมันก็ต่างกันทีนี้เราพูดถึงมะละกอดิบก่อนการตลาดมันเป็นยังไง เวลาไปขายที่ตลาดใหญ่ไม่ว่าเป็นสี่มุมเมืองเป็นตลาดไทยเนี่ย มะละกอผลดิบเนี่ยสามารถไปขายด้วยตัวเองได้คือใส่รถปิกอัพไปเวลาจะไปขายนะต้องแพ็คใส่ถุง10 โลนะครับผมถุง10 โลเนี่ยมันจะมี ถุง15 คูณ 20กับ16 คูณ 20นะครับผมที่เป็นถุงบรรจุมะละกอได้10 โลเราต้องแพ็คนะครับผมแพ็คคือยัดมะละกอใส่ถุงให้ได้ถุงละ10 โลนะครับผม ไอการแพ็คเนี่ยค่อนข้างยากต้องมี skill นะครับผมต้องมีความชำนาญในการแพ็คถุงใส่มะละกอคล้ายๆกับ แพ็คแฟงเลยแฟงอ่อนนะครับผมแฟงอ่อนฟักแฟงอ่อนเนี่ยเวลาเอาไปขายตลาดใหญ่เนี่ยต้องแพ็คให้ได้10 โลลักษณะการแพ็คเหมือนกันเลยแต่มะละกอมันมีอย่างก็คือมันจะมียาง อันนี้มันจะกัดมือถ้าใครไม่ใส่ถุงมือนะครับผมถ้าใครไม่ใส่ถุงมือเนี่ยมือเนี่ย มันกัดจนแดงเลยนะครับผมยางมะละกอเนี่ยผมเคยยัดเนี่ยประมาณรถหนึ่งเนี่ย3 ตัน 5เนี่ย ไม่รู้ทีแรกครั้งแรกเลยไม่รู้เนี่ยมือมันกัดจนมือประเภทแสบมากเลยนะครับผมยางมะละกอเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะมีความยากนะครับผมแล้วก็ต้องมีความชำนาญในการแพ็คนะครับผมในการแพ็คใส่ถุงแล้วก็เรียงขึ้นรถนะครับผมให้ได้3 ตัน 3 ตัน 5วิ่งเอาไปขายตลาดไทยหรือสี่มุมเมืองเราสามารถเอาไปขายเองได้นะครับผมขายเองโดยตัวเราเองนะครับผมเปิดท้ายขายของที่ลานผักในสี่มุมเมืองหรือตลาดไทยได้เลยนะครับผม นี่คือราคาก็เป็นไปตามราคากลไกของตลาด ส่วนใหญ่ก็จะอยู่อย่างช่วงนี้นะครับผมอย่างช่วงนี้วันนี้ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยราคาตลาดไทยกับสี่มุมเมืองเนี่ยอยู่ที่กิโลละ8บาทถึง12บาท ซึ่ง8บาทถึง12บาทเนี่ยถือว่าราคาดีไหมดีนะครับผมเป็นราคาที่ดีเป็นราคาที่ดี แต่ถ้าราคาต่ำกว่า8บาทมาเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วง5บาทถึง8บาท ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ค่อยดี คือราคาต่ำได้กำไรไหมได้แต่ได้น้อยนะครับผมได้ไม่ขาดทุนแล้วครับผมแต่ว่าได้น้อยนะครับผมแต่ถ้า8ถึง12บาทถือว่าราคาดีนะครับผม ส่วนราคาที่ประมาณกิโลละ20บาทถึง25บาทมีไหมมีนะครับผมเมื่อปี54ที่เรารู้กันที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ10ปีที่แล้วเนี่ย ปีน้ำท่วมนะครับผมปีน้ำท่วมเนี่ยมะละกอมันถูกน้ำท่วมไม่มีของเลย ผมก็หามะละกอเอาไปขายที่สี่มุมเมืองเนี่ยได้กิโลละ20บาทถึง25บาท ผมใช้วิธีไหนนะครับผมคือผมไม่มีสวนมะละกอ ผมใช้วิธีไปซื้อตามบ้าน เขาจะมีอยู่ต้น2ต้นนะครับผม มันก็จะมีทั้งลูกยาวลูกสั้นนะครับผมในช่วงที่ของขาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกกลมลูกใหญ่หรือลูกสวยๆเนี่ยนะ เป็นราคาหมด ผมไปซื้อมาตามหมู่บ้าน เขามีต้น2ต้นเนี่ยไปขอซื้อนะครับผมไปขอซื้อเขากิโลละ10บาท10บาท10บาททุกบ้านเลยชาวบ้านเนี่ยนะครับผมที่เขาปลูกต้น2ต้นเนี่ยไม่เคยขายได้หรอกกิโลละ10บาทเนี่ย นานจะขายได้สักทีหนึ่งไปซื้อโล10บาทแล้วผมซื้อเยอะเลยนะครับผมซื้อให้มันเต็มรถเลย วิ่งซื้ออยู่ประมาณวันหนึ่งนะครับผมก็ได้เต็มรถแล้วก็วิ่งไปขายสี่มุมเมืองซื้อ10เอาไปขาย20หรือ25บาทนะครับผมนั่นคือราคาที่มันจะแพงได้กิโลละ20บาทเนี่ยคือมันเกิดวิกฤตเรื่องน้ำท่วมฝนแล้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมราคามันถึงขึ้นไปขนาดนั้นแต่ถ้าราคามาตรฐานมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม5บาทจนถึง12บาทไม่เกิน15บาทประมาณนี้สำหรับผลดิบ นะครับผมแล้วมันไปขายเองได้ที่สี่มุมเมืองตลาดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับผมแต่ถ้าเป็นมะละกอผลสุกมะละกอผลสุกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่ อธิบายมากเพราะว่าขั้นตอนการปลูกการดูแลเนี่ยมันก็คล้ายๆกับมะละกอดิบนี่แหละแต่มะละกอผลสุกเนี่ยมันจะมีพันธุ์ที่นิยมอย่างเดียวก็คือ พันธุ์ฮอลแลนด์พันธุ์เดียวเลยนะครับผมผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ใกล้ๆเคียงกัน10ตันขึ้นไปต่อไร่นะครับผมกิโลที่ขายอยู่ ราคาที่ขายอยู่อย่างวันนี้ผมเช็คจากตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยกิโลละ25บาทนะครับผมถ้าให้ผมเดาเขาก็จะรับจากสวนมาประมาณกิโลละ10บาทถึง15บาท นี่ถือเป็นราคาที่ดี ราคาที่ดีมากหรือเขาอาจจะซื้อจากสวนกิโลละ20บาทก็ได้นะครับผมคือปีนี้ราคาดีปีที่แล้วก็ราคาดีสำหรับมะละกอฮอลแลนด์แต่ว่าถ้าปีนี้แล้วใครอยากจะปลูกปีหน้านะครับปีหน้าเนี่ยจะมีคนแห่กันปลูกอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าปีนี้ราคามันดีปีหน้าเนี่ยคนปลูกมะละกอเนี่ยเพิ่มแปลงปลูกแน่นอนมะละกอจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ10เท่าสำหรับมะละกอผลสุกเพราะนั้นผมไม่รับประกันนะปีหน้ามันจะราคาดีแต่ผมดูแล้วลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าปีนี้แพงปีหน้าปลูกกันเยอะมันก็จะถูกนะครับผมถูกนี่ถูกขนาดไหนถูกแบบขายไม่ได้เลย ปล่อยสุกคาต้นแบบขายไม่ได้นะครับผมวิธีการขาย แบบใหญ่ๆเนี่ยแบบเยอะๆเนี่ยเวลาไปขายสี่มุมเมืองหรือตลาดไทยเนี่ยมันไปขายอิสระไม่ได้คือเราไปวางขายเองไม่ได้ เราต้องเอาไปส่งแผงที่เขาเป็นแผงผลไม้ขายมะละกอที่ตลาดนัดหรือสี่มุมที่ตลาดไทยหรือสี่มุมเมือง มันจะไม่เป็นอิสระเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะขายได้เนี่ยเราต้องไปติดต่อแผง ต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางที่เป็นเจ้าของแผง ซึ่งมันจะมีเยอะมากนะครับผมเราไปติดต่อนะครับผมเพราะฉะนั้นมะละกอฮอลแลนด์มะละกอผลสุกเนี่ย ถ้าจะให้ชัวร์ในเรื่องการตลาดเนี่ย ต้องติดต่อแผงก่อนปลูกนี่คือความยากของมะละกอผลสุกนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใคร ปลูกแล้วไปหาตลาดทีหลังหรือคิดว่าตลาดจะวิ่งมาหาเราเองเนี่ย มันเป็นความเสี่ยง เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ทำนะครับผมไอความเสี่ยงแบบนี้เราจะมีฟุกไหมว่ามีพ่อค้าวิ่งมาหาเราที่สวนเนี่ยแล้วมาขอซื้อมาง้อเราซื้อเนี่ย มี ถ้ามะละกอมันแพงเขามาง้อเราแน่นะครับผมแต่มะละกอเนี่ยราคามันขึ้นมันลงตลอดเวลาเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้น แนวทางที่ดีที่สุดการตลาดที่ดีที่สุดต้องไปติดต่อแผงที่สี่มุมเมืองหรือตลาดไทยก่อนว่า ไปติดต่อเขาเลยไปซื้อมะละกอเขาลูกสองลูกแล้วก็ติดต่อเขาพูดคุยกันว่าผมจะปลูกมะละกอเนี่ยจะปลูก10 ไร่20 ไร่ไปบอกเขาผลผลิตจะปลูกเดือนนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ไปติดต่อเขา ให้เขาขอให้เขารับเราเป็นลูกสวนก่อนแลกนามบัตรแลกเบอร์โทรกันติดต่อกันเรื่อยๆส่งข่าวกันเรื่อยๆตอนนี้มันอายุได้3 เดือนแล้วนะ4 เดือนแล้วนะโทรติดต่อคุยครับพอถึงเวลาเก็บผลผลิตเนี่ยเขาก็จะมาเก็บนะครับผมเขาก็จะมาเก็บผลผลิตที่สวนเราหรือเราเก็บผลผลิตเองแล้วไปส่งให้เขาที่แผงนะครับผมที่แผงในสี่มุมเมืองหรือตลาดไทยนะครับผม เพราะฉะนั้น การทำการตลาดแบบนี้มันอยู่ที่สัญญาใจ ระหว่างพ่อค้ากับคนทำเกษตร ระหว่างพ่อค้ากับเจ้าของสวนมันคือสัญญาใจ นะครับผมถามว่าเขาไม่รับซื้อเราได้ไหมได้นะครับผมได้นะครับผม และถ้าเราไม่มีที่ขายเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับผมนี่คือความเสี่ยงความเสี่ยงมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าสมมุติ พ่อค้าเนี่ยเขารับปากเราแน่นอนแล้วเขาจะรับเราเป็นลูกสวนติดต่อกันแน่นอนแล้วเป็นสัญญาใจที่ดีแล้วเนี่ย ไอ้ช่วงที่ผลผลิตราคามันตกต่ำ มันก็เป็นความเสี่ยงอีกเหมือนกันว่าเขาจะมาซื้อเราไหมเพราะว่าเขาซื้อไปแล้วขายไม่ได้เขาขาดทุนแน่ๆนะครับผมพ่อค้าเนี่ยขาดทุนแน่ๆ ถ้าพ่อค้าที่ดีนะครับผมเขามาซื้อนะครับผมเขาซื้อในราคาที่ถูก นะครับผมอาจจะ3 บาท5 บาทเนี่ยแต่ราคาที่ถูกเนี่ย เขาเอาไปขายแล้วเขาได้กำไรไหมไม่ได้กำไรนะครับผมเขาอาจจะซื้อไปเต็มรถเนี่ยเขาอาจจะทิ้งครึ่งหนึ่งขาดทุนแต่เขาเป็นพ่อค้าที่ดี เขามีสัญญากับเราที่ดีเขาซื่อสัตย์เรา เขาก็จะ มาซื้อเราถึงแม้มันจะขาดทุนนะครับผมถึงแม้มันจะขาดทุน และ ถ้าราคาแพงเนี่ยเขาก็มาซื้ออยู่แล้วแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นพ่อค้าที่ดีเนี่ยมันจะซื้อใจกันได้ตอนที่มันราคามันตกราคามันไม่ดีเขาจะมาซื้อเราไหมนี่แหละคือข้อสำคัญในการที่ เราจะดีลกับพ่อค้านั้น ได้ดีแค่ไหนนะครับผมอีกอย่างหนึ่งพ่อค้าก็ต้องซื้อใจเราเหมือนกัน ทำไมต้องซื้อใจเราในช่วงผลผลิตที่ราคาแพงๆของไม่มีของขาดเนี่ย ใครๆก็อยากได้มะละกอฮอลแลนด์เอามะละกอสุกเนี่ยไปขายเนี่ย ความมั่นคงของเราก็มีส่วนสำคัญว่าเราจะซื่อสัตย์กับพ่อค้าไหม นะครับผม ที่อื่น พ่อค้าแผงอื่นเนี่ยเขาควานหามะละกอเลยเขามาเจอสวนเรารู้จักเราเนี่ยเขาก็มาจะให้ราคาที่แพงกว่าที่แผงเคยให้อยู่ เราก็คิดว่า โอ้เขาให้แพงกว่าถ้าเราเกิดไปขายให้เขาเลย ไอ้เจ้าใหม่ที่ให้ราคาแพงกว่าเนี่ยนั่นแหละคือการความซื่อสัตย์ระหว่างพ่อค้ากับแม่ค้าเพราะฉะนั้นมันจะต่างคนก็ต่างระแวงกันนะครับผมต่างคนก็ต่างระแวงกันเจ้าของสวนก็ระแวงพ่อค้าไอ้ราคาที่ตกต่ำเนี่ยเขาจะมาซื้อเราไหมแต่ไอ้พ่อค้าเขาก็ระแวงเราไอ้ราคาที่ราคามันแพงเนี่ยไม่มีของเนี่ยเราจะเก็บของไว้ให้เขาไหมเราจะซื่อสัตย์กับเขาไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันไม่มีสัญญาผูกมัดนะครับผมมันเป็นแค่สัญญาปากเปล่านะครับผม เพราะฉะนั้น การตลาดของมะละกอเนี่ยถ้าสรุปโดยง่ายๆนะครับผม ไอ้มะละกอดิบเนี่ย เราสามารถเอาไปขายเองได้เรายังพึ่งพาตัวเองนะครับผมเรายังพึ่งพาตัวเองได้ถ้าเราจะปลูกเยอะๆนะครับผมถ้าเราจะปลูกเยอะๆนะครับผมแต่ไอ้มะละกอสุกเนี่ย มันต้องอาศัยพ่อค้ากับเราเลยว่าเราจะมีความซื่อสัตย์ต่อกันหรือเปล่าในช่วงที่ราคามันตกต่ำกับช่วงที่ราคามันแพงนะครับผมถ้าเราซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยผมเชื่อว่า มันดีลกันได้ยาวๆเลยมันค้าขายเป็นธุรกิจทำงานกันได้ยาวๆเลยนะครับผมแต่ว่าในปัญหาในโลกของ วงการมะละกอเนี่ยมันยังเป็นปัญหาอย่างนี้นะครับผมคือพ่อค้าก็ไม่ซื่อสัตย์เรา นะครับผมไอ้เราก็ไม่ซื่อสัตย์กับพ่อค้ามันจะมีปัญหาทั้งสองฝั่งนะครับผมจะไปโทษพ่อค้าฝั่งเดียวไม่ได้ไอ้เราก็เป็นปัญหาเหมือนกันเกษตรกรก็เป็นปัญหาเจ้าของสวนก็เป็นปัญหานะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าให้เลือกนะครับผมมะละกอดิบเนี่ยมันจะมี ความเสี่ยงน้อยกว่าในเรื่องการตลาดนะครับผมไอ้มะละกอสุกเนี่ยถ้าเกิดมันเลยกำหนดไปเนี่ยแล้วไม่เก็บผลผลิตเนี่ยมันเน่ามันเสีย ได้แต่มะละกอดิบเนี่ยมันเลยไปได้ ยังใช้เวลาอีกหลายวันได้นะครับผมอย่างน้อยอย่างว่าอย่างต่ำๆถ้าไม่เก็บมันเนี่ยมันอาจจะมีเวลาให้ถึงครึ่งเดือนนะครับผมในการที่จะระบายสินค้าไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเราสามารถไปขายเองได้นะครับผมนั่นคือ ระดับความเสี่ยงนะครับผมแต่ถ้าถามผมเนี่ย เราสมควรที่จะปลูกแบบเยอะๆไหมเพราะว่าถ้าปลูกน้อยๆเนี่ยมันก็ขายได้แค่เหมือนเกษตรพอเพียงอยู่แค่พออยู่พอกินถ้าทำเกษตรอย่างผมเนี่ยผมไม่ปลูกเยอะนะครับผมเพราะมันจะมีเรื่องบริหารการจัดการเรื่องคนงานเวลาเก็บขับรถไปส่งต้องดิวกับพ่อค้ามันเหมือนเกษตรธุรกิจนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะไม่ปลูกมะละกอจึงเหมาะกับ ปลูกเอาไว้กิน ขายในหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆไม่เกิน1ไร่ นะครับผม กับทำเป็นธุรกิจก็คือปลูกตั้งแต่10ไร่ขึ้นไปธุรกิจการเกษตรเพราะฉะนั้นเพื่อนๆฟังแล้วก็เอาไปไต่ตองเอาไปเลือกดูนะครับผมว่าเราจะปลูกดีไหมมะละกอนะครับผมเราจะปลูกดีไหมแต่ถ้าเป็นเกษตรอย่างผมเนี่ยผมจะไม่ปลูกแบบเป็น10 10ไร่ จะไม่ปลูกเพื่อการค้าแบบธุรกิจแบบนั้นเพราะว่า มันเป็นงานที่หนัก มันมีความเสี่ยง โอกาสรวยมีไหมมีนะครับผมโอกาสรวยก็มีปลูกสัก50ไร่เนี่ย อาจจะได้50ไร่อาจจะได้ถึง5ล้าน20ล้านก็ได้นะครับผมในการปลูกมะละกอนะครับผม รถปิกอัพคันหนึ่งเนี่ย ราคามูลค่ามันเป็นหลักแสนเลยต่อเที่ยวถ้ามะละกอมันราคาดีๆ100,000ต่อเที่ยว100,000ต่อประมาณ3ตัน5 3,500 กิโลเนี่ยเป็นไปได้นะครับผมแต่ราคาหลักหมื่นก็เป็นไปได้นะครับผมกิโลละ5บาทราคาเต็มที่ได้ 15,000มันก็เป็นไปได้เพราะนั้น ราคามันอยู่ที่วิธีการขึ้นลง ทำนอกฤดูทำได้ไหมทำได้ แต่ก็มีความยากอยู่ในตัวมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในตัวนะครับผม เพราะนั้นเพื่อนๆเอาไปตัดสินใจดูนะครับผมวันนี้เอามาเล่าให้ฟังอ้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเมล็ดมะละกอเนี่ย ไอ้ลูกใหญ่ๆลูกที่สวยๆเนี่ยเราสามารถเอามาขายเป็นเมล็ดพันธุ์ได้นะครับผมกิโลละเป็นหมื่นเมล็ดละ1บาทนะครับผมเมล็ด1บาทคนที่จะซื้อเมล็ดพันธุ์เนี่ยเขามีจำนวนเยอะนะครับผมเพราะว่ามันจะมีคนที่ปลูก ทำธุรกิจเกี่ยวกับ เกษตรเนี่ยแล้วไปปลูกมะละกอ จำนวน10ไร่20ไร่หรือ100ไร่เนี่ยมีอยู่เพราะนั้นเมล็ดพันธุ์มันก็จะขายได้นะครับผมเพราะนั้นมันก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแต่สำหรับผมแล้วผมจะไม่ปลูกมะละกอในระดับที่เอาไปขายส่ง ไปขายตลาดใหญ่ๆคือปลูกเกิน10ไร่20ไร่นะครับผมได้บอกไปแล้วนะครับผมว่าการปลูก1ไร่กับการปลูก10ไร่เนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราต้องการจะทำเกษตรแบบไหน เกษตรพอเพียงก็ปลูกน้อยๆขายในหมู่บ้านขายในตำบลถ้าอยากจะทำเกษตรธุรกิจหรือเกษตรเชิงเดี่ยวก็ต้องปลูก10ไร่ขึ้นไป นะครับผมความยากความง่ายก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับผมสำหรับเรื่องมะละกอ ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับผม ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผมสอบถามมาได้นะครับผมสอบถามมาได้ลองพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็จะไปตอบเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงจะได้สาระและความรู้นะครับผมสำหรับมะละกอ ไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผม ช่วยกดแชร์และช่วยกดติดตามให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ